สวัสดีครับผมวันนี้พบกับเกม Batandae the right mix นะครับ อ่าเกมนี้ก็คือให้เราเกมเนี่ยให้เราเอ่อให้เราเราเป็นบาร์เทนเดอร์นะ อ่าก็เกมนี้ให้เราเนี่ยให้เราหยิบได้อย่างนี้นะ แล้วก็ให้เราเทไปในแก้วนี่เลย จะได้เรียกว่าแต่ไม่มีลูกค้านะแต่ว่าให้บาร์เทนเดอร์ไอ้ไม่ใช่ ถึงว่าแบบบาร์เทนเดอร์แบบกินเองอ่ะเอ้ยเดี๋ยวเราเราเผลอพืชเราใส่เยอะเกินหรือเปล่า ลองใส่เมลอนดู จะได้รู้ว่าบาร์เทนเดอร์ที่เราชงเองเนี่ยว่ามันรสชาติยังไงเวลาเทออกมาจะเป็นสีอะไรนะครับผม ลองเขย่าเรื่อยๆดิปุ๊บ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  เต็มเต็มเลย แปะ ที่เราไม่เคยเขย่านานแล้วถ้าเกิดว่าแบบเขย่านานรู้สึกว่าแบบระเบิดตู้มเลย แล้วลองใส่แบบเหล้าอะไรไม่รู้ แต่ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเอ่อเกมนี้ คำเตือนเกมนี้เอ่อสุรานะครับสุราก็คือเหล้านั่นเองแบบ อ่าสุรามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าทำตามนะครับอันนี้ก็คือเกมนะครับ เราลองใส่มะนาวปุ๊บโอเคเขย่า ปึ๊บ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 โอเค ใส่แล้วก็หั่นใส่มะนาวลงไป แต่ไม่รู้ว่า ไม่รู้จะมีเอ่อประมาณสักอ่าสิบจบนะ เราไปรู้ฉากอันนี้เราฉากแรกก็น่าจะเป็นระเบิดแล้วก็ ฉากที่หนึ่ง ไม่ใช่ฉากที่สองก็จะเป็นนี่ อืมรสชาติโคตรแย่มากเลยนี่หนึ่งภาพแป๊บนี่ เดี๋ยวเรานี่ผมเป็นอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยทำไมมีสิบหกตันอ่ะ ดูดีเขาบอกว่าอะไรโอ้ยอะไรเนี่ยแต่มันก็มันแย่มากแต่ว่าให้ข้างหลังให้เราใส่มะนาวหน่อย เฮ้ยใส่มะนาวด้วยเหรอลองแบบเดี๋ยวลองลองไอ้นี่มั่ง ปื้อใส่อะไรนี่เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะผม ไม่รู้จักเหล้าอะไรเนี่ย ปื้อปื้อใส่ลงไป บางคนอาจจะไม่เคยเล่นมั้งเนี่ย บางคนอาจจะอ่าเคยเล่นนะครับผม ดีใส่เข้าไป จะได้รู้รสชาติแล้วก็ใส่เมลอนปิ้วเฮ้ยเดี๋ยวบางทีก็เอ้า ไว้ โอเคพูดกลับมาแล้ว ลองเอ่อชงเหล้าดิเอ่อเหมือนเดิมแล้วกัน ยังไม่ได้กินเลยอยู่ดีก็เน็ตหลุดก่อนนะ ขออภัยด้วยนะครับ เออเฮ้ยรู้รู้เหมือนว่าเราลืมสูตรแล้วอ่ะ ไม่รู้เราใส่อันไหนอ่ะ ปึ๊บปึ๊บดีใส่เข้าไป เฮ้ยเฮ้ยเท่ เวลา แบบไม่หยุดอ่ะมันก็นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเต็มแล้วเหรอโถเออกลับไปจะใส่มะนาว จะขยับปึ๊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 บโอเค ลองหามะนาวดูปึ๊บปึ๊บนี่นี่นี่หันหันไป ดูสิ อือหือ เวลาผสมยังไงมันก็ยังเป็นสีเหลืองอยู่ มองซ้าย มองขวา อืม ไม่มีลูกค้าเลย แล้วลองกินเองละกัน ปึ๊บ อือหือ รสชาตินี้มัน อือหือ สรุปแป๊บหือ อะไร เออ จริงๆมันก็มันดีอยู่แต่ แต่แบบว่าแบบไม่น่าใส่เบอร์รี่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ใส่เบอร์รี่นะเนี่ย ผมใส่ เออนี่ ใช่ไหม อันนี้คือเหล้าอะไรอ่ะ มันมันแบบเหล้าอะไรอะไรไม่รู้ โห สี ลง นี่มั่ง อย่าเพิ่งเขย่าสิ นี่เทเข้าไป นี่ นี่ต้องใส่แบบนี้ถึงจะอร่อย ดูแล้วทำวิธีให้ชงให้มันแบบอร่อยอร่อยขึ้น เฮ้ย อย่าเพิ่งดิ ปีแล้วก็ใส่น้ำแข็งไป เฮ้ย ทำยังไงให้บาร์ที่เทแบบกินแบบให้มันอร่อยวะเนี่ย ปึ๊บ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  นี่ เนี่ยหั่นปั๊บปั๊บ นี่ โอ้ย กลายเป็นสีชมพูเลย อาจจะไม่เพราะอาศัยคาเบอร์รี่หรือเปล่า อืม มองซ้ายมองขวาไม่มีเลย ไม่มีลูกค้าเลย ต้องกินเองนะ เชื้อ หืม รสชาติ โอ้โห เปล่าปี๊ด โอ้ เหี่ยวเลย อืม รสชาติมันเหมือนแบบ เอ่อ เหมือน เหมือนเซอร์ไพรส์มากเลย อืม แต่แบบน่าบอกว่ามันไม่ค่อยอร่อยนะ แต่มันก็รสชาติใช้ได้ เดี๋ยวลองมาใส่นี่ดู ปึ๊บ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ดูสิ ลองใส่นี่ไปด้วย แล้วก็ใส่นี่ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้ใส่ทำไมมีสองขวดอะ ไม่แน่ใจ เอ่อ ให้เราใส่สีส้มไปด้วย มันเหมือนน้ำมะม่วงหรือไง แล้วก็ใส่น้ำแข็งไป ได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่น้ำแข็งเลยล่ะ จะเป็นยังไงนะ แบบเครื่องเราเครื่องดื่มของเรามันจะเผ็ดร้อนหรือเปล่า เราไม่ใส่แบบเมลอนดู หูยก็ยังเป็นสีชมพู อืม สีชมพูอีกแล้ว ลองซ้ายมองขวา อืม ไม่มีหรอกมั้ง อึ๊บ แล้วก็เฟลือบ เอ้า เฮ้ย ทำไมมันยังด้านเดิมอ่ะ โอ้ยสลบแป๊บ โอ้ย มันเป็นแต่หน้าเดิมๆ แบบ action เดิมๆ ไม่ว่าเราผสมอะไรมันก็ action แบบเดิมๆ เออ เกมนี้มันก็หาเล่นในลิงก์นะครับผม สามารถเล่นได้ที่ใน Google นะครับ เนี่ยน้ำนี่ใส่มาทำไมก็ไม่รู้ เออ ใครเคยเล่นก็บอกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ดูดิ เอ้ย ไม่ ไม่ นี่ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่ใส่ ไม่เอา ลงใส่ไอ้นี่น้ำองุ่น นี่น้ำองุ่น แล้วก็ใส่น้ำแข็ง เอ้ย เดี๋ยวนะ ถ้า ถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งล่ะ ดูดิ เครื่องดื่มของเราจะเปลี่ยนรสขนาดไหน หยิบปึ๊บปึ๊บ ก็ใส่แล้วก็หามะนาวลงไป อืม น้ำเป็นสีเหลือง ตกลงมันมีแค่สองสีเหรอ สีชมพูกับสีเหลือง อืม น่าจะใช่นะ ตอนเด็กผมอาจจะเคยเล่นนะครับผม เฮ้ย อือหือ เอาอ้วก เฮ้ย จริงด้วย อ๋อ เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ใส่น้ำแข็ง เราไม่ได้ใส่ เอ่อ มะนาวนะ โอ้โห อ้วกแตก แล้วก็ อืม วันนี้ขอกลับไปนอนพักก่อน เอ่อ คราวหน้าต้องแบบใส่มะนาวนิดนึง นะครับ แบบอะไรไม่รู้ดิ เอ้ย ใส่เหล้าจีนอีกแล้วเหรอ เฮ้ย ค่อยๆใจเย็น แล้วก็ อันนี้คืออะไรไม่ยังไม่เคยใส่ ดีใส่ครบ ใส่ครบเฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไมน้ำมันนอนเนี่ย โอ้โห สีเหมือนดินเลย รีบใส่เข้าไปเทสิเว้ย โอเค แล้วก็สีคาเบอรี่ นี่ อ้าว เต็มแล้วเหรอ ขยับไป กดรัวๆๆๆๆๆหามะนาวลงไป ดูซิว่าจะออกรสชาติเป็นไง ขอร้องให้มันอร่อยเถอะ โอเค เรายังไม่นึกว่าเราขาด action อะไร อืม ขอกินแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อืม รสชาติสไปซ์อีกแล้ว ปู อืม โอ้ย อะไรของมันเนี่ย ต้องหาวิธีทางให้บาร์เทนเดอร์กินแบบให้มันอร่อยให้ได้ โอ้โห นี่น้ำท่อระบายน้ำได้ไงเนี่ย เอ้ย เกิน อันนี้ยังไม่เคยใส่ นี่เอ้ยได้ใส่แล้วนี่ เลยเราใส่ทุกอันแล้วนะเนี่ย อ๋อ ลืมใส่ตรงนี้ อ๋อ ที่เราที่ยังไม่ได้ใส่เนี่ยนี่นั่นเลยตรงนี้นะ เอาเราใส่กันอีกแล้วโถ่เอ้ย อดใส่เลย ไม่เป็นไร ปุ่นใส่ไป แล้วก็หั่นมะนาว แต่ไม่รู้ทำไมผมต้องหั่นแต่มะนาว แบบแก้มาให้แบบสวยงาม อุ้ย อะไรเนี่ย ออกมาเป็นสีเทาเลยเหรอ อืม ตัวลงมันได้เพิ่มแค่สามสี เฮ้ย ผมไม่เคยเห็นสีแบบนี้เลย เอาจริงๆ เออ ขอกินแบบปึ๊บ เอ้า ตาเขียวอีกแล้ว โอ้ย หน้าเขียวอีกแล้ว ไอ้บาร์เทนเดอร์เป็นอะไรของคุณเนี่ย หรือว่าอาจจะเราจะไม่ได้ใส่มะนาวก็ได้มั้ง อะไรเนี่ยของบาร์เทนเดอร์อะไรของคุณเนี่ยโถ่เอ้ยอุตส่าห์นะเป็นสีเทา นี่ชงชง ชงชง ต้องหาวิธีให้บาร์เทนเดอร์กินให้อร่อยให้ได้ ดูดิ นี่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  ต้องใส่คาร์เบอรี่ลงไป แล้วก็ให้มันอยากให้แบบบาร์เทนเดอร์แบบชาวล็อกอ่ะ ปึ๊บ นี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป นี่เดี๋ยวเราเริ่มใส่มะนาวใส่มะนาวแป๊บ เอ้า นี่ไม่ทันได้เขย่าเลย ช่างมันเถอะ ผมขอไปก่อนนะครับว่าคลิปนี้ไม่มี เอ่อหยาบคำหยาบคายนะครับผม ก็ดีกินดีกว่าปึ๊บ เอ้าเฮ้ยทำไมมีแต่ action เดิมๆอ่ะ โอ้ย เอ้าสลบแป๊บ โอ้ยพอกันทีเราลองให้มีวิธีอยู่ มีวิธีกินให้แบบให้อร่อยดู อันนี้คือเอ้ยแต่ไม่รู้เดี๋ยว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  เดี๋ยวคลิปนี้ไม่มีคำหยาบคายนะครับ แล้วก็ใส่ให้รู้วิธีอร่อยเพราะผมไม่ดูวิธีมา ดูสิใส่เข้าไปใส่เข้าไป เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่สิบวิแล้วพอนะ ปึ๊บ แล้วก็ใส่หมดใส่หมดเลย นี่แล้วก็ยาวไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปิ๊บปิ๊บปุ๊บ นี่นี่เดี๋ยวผมรู้สึกว่าลืมใส่อะไรอ๋อน้ำแข็ง น้ำแข็งผมยังไม่ได้ใส่ ยืบอืม มองซ้ายมองขวา อืมไม่มีลูกค้าเลย ตกลงไปที่ได้อยู่คนเดียวเหรอเนี่ย วืบ โอ้ยรสชาติเซอร์ไพรส์อีกแล้วอะไรของคุณเนี่ยบาร์เทนเดอร์ โอ้ย อ่ะเอาเป็นว่าขอเป็นฉากสุดท้ายแล้วกันนะ ดูซิว่า ว่าผมได้ทำผมทำมันเนี่ยว่าอร่อยจริงๆไหม ดูดิ เดี๋ยว ดูซิแบบไปชงให้มันอร่อยหรือเปล่าดูซิ ปึ๊บใส่เข้าไปใส่เข้าไปแล้วก็ใส่น้ำแข็ง นี่ เราเขย่าสิปึ๊บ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  โอเค ลงที่หั่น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  อือหือสีชมพูเลย ลงมาเป็นฉากสุดท้ายดูว่าจะเป็นยังไง ดูสิมันจะเป็นยังไงปึ๊บ เฮ้ยเจ้าล็อกเฉย เฮ้ย มีวิธีให้มันอร่อยสิ โหคะแนนเริ่มเยอะแล้ว เอาเป็นว่าผมขอจบคลิปนี้แล้วกันครับ ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดติดตามและกดแชร์กันด้วยนะครับ ถ้าอยากให้ผมเล่นเกมอะไรเนี่ยก็บอกคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และสวัสดีก็ ผมขอต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อืม ขอขยับแป๊บหนึ่ง แต่ผมพูดก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ย เอ่อ สุราเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับ ทุกคนก็อย่าไปทำตามนะครับ นี่ชงแล้วนะ อืม มองซ้าย มองขวา อืม ไม่มีแล้วมั้ง ขอกินดีกว่า เฟลือ เฮ้ย ชาวล็อกอีกแล้วเหรอ วี อืม รสชาติเหมือนชาวล็อกเหลือเกิน โอเค พอเถอะ จบคลิปเถอะ